สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่อง Lucky Story นะคะ วันนี้เราได้ชุดตรวจมานะคะ เป็นชุดตรวจโควิดนะคะ ง่ายๆด้วยตัวเองเนาะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Teda Plus Medical นะคะ ไปเสิร์ชดูกันได้เนาะ อันนี้ส่งตรงมาจากเยอรมันเลยนะคะ 1 กล่องจะมี 5 ชิ้นนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตรวจเนาะ ตรวจง่ายๆค่ะ มี 1 ชุดเนี่ย มันมีอุปกรณ์แค่ 3 อย่างนะ มีอันนี้เป็นแผ่นไม้ เหมือนสำลีอะค่ะ ใช้แหย่ลงไปในจมูก2ข้างเนาะ แล้วก็พอเราแหย่เสร็จแล้วเราก็จะเอา มาจุ่มกับน้ำยาที่เขาให้มากับตัวนี้เนาะ เสร็จแล้วมันก็จะมีแผ่นแท่นวางเนี่ยค่ะ แล้วก็เราให้หยดลงไปแล้วก็จะรู้ผลได้ภายใน 15-20 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวแกะก่อน โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย เขาให้2ข้างนะคะทุกคน แม่บอกนะว่า
อืม อุ้ยแสบ
โอเค อ่ะเดี๋ยวแม่ถือนะคะ
อุ้ยน้ำตา
แล้วก็เขาให้น้ำยาอันนี้มาเนาะ เราก็จะเปิด
มัน
เยี่ยงไร โอเค
เปิด
เสร็จแล้วเขาก็ ให้จุ่มลงไปนะคะทุกคน แล้วก็แกว่ง มา 15 ครั้ง
คุณพยาบาลขาทำดีๆนะคะ
โอเค แล้วก็ดึงออก
เอาเนกาทีฟนะคะ
แล้วก็ปิดฝานะคะทุกคน
นี่นะ เราทำให้ดูกันเรียวๆเลย
โอเค แล้วก็สเต็ป3นะคะ เขาบอกว่า ให้นำแท่น อันนี้นะ เป็นคล้ายๆ เขาบอกว่าทำคล้ายๆเหมือนที่ตรวจครรภ์เลยค่ะ ให้เอาน้ำยาเนี่ยเหยาะลงไป ในตรงนี้ตัว S นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็รอผลก็จะเหยาะกันไป คือเราไม่รู้ว่าเขาให้เหยาะเท่าไหร่ เราเหยาะหมดเลย มันได้ประมาณไม่กี่หยด
หมดเลยดีกว่า มันเพราะว่ามันครบหนึ่งชุดมันก็ต้องใช้ให้ครบด้วยกัน
โอเคหมดแล้วค่ะ ตอนนี้สีมันเริ่มเป็นเนี่ยทุกคน กลัวมันหกอะ่ะ มันจะเป็นสีคล้ายๆสีม่วงๆนิดนี้เป็นผลนะ ถ้าเราเป็น negative ถ้าไม่มีเชื้อนะคะ จะขึ้นตัว C ตัวเดียว แต่ถ้าเป็น positive เนี่ย แสดงว่าเรามีเชื้อโควิดนะ จะขึ้นทั้ง2ขีดเลย จะขึ้นตัว C แล้วก็ตัว T แต่ถ้าเราการตรวจครั้งนี้ไม่ได้ผล คือต้องตรวจซ้ำเนี่ย เราจะขึ้นแค่ตัว T ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในอีก 15-20 นาทีนะคะ
ค่ะทุกคนระหว่างรอผลตรวจประมาณ 15-20 นาทีเนาะจะมาเล่าความรู้สึกตอนที่ ถูกแยงจมูกเนาะเพราะว่ามีคนถามกันเยอะเวลาไปตรวจโควิดอะ แยงจมูกเจ็บไหมลึกไหมแสบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมาเล่าให้ฟังว่าตอนที่น้องเอาใช้ไม้แหย่เข้าไปก็จะลึกประมาณเนี้ย ก็แสบแสบมากเลยค่ะแสบมากเลยตอนที่เขาปั่นสำลีอ่ะ 4-5 ครั้งใช่ไหมคะเพราะว่าต้องปั่น 4-5 ครั้งแสบ ข้างแรกนะแสบแบบน้ำตาเริ่มมาแล้วข้างที่สองนี่แบบอุ๊ยแบบแสบเลยอ่ะแสบจี๊ดเลยอ่ะ แสบมากนั่นแหละค่ะคือนี่ไม่เคยไปตรวจที่ไหนนี่เป็นการตรวจ ครั้งแรกแล้วก็เป็นการตรวจด้วยตัวเองที่ สั่งซื้อมาจากเยอรมันที่ทำคลิป ไปคราวที่แล้วอะค่ะก็เลยแบบ ลุ้นอยู่เหมือนกันนะทำใจอยู่ตั้งนานว่าจะตรวจวันนี้ตรวจดีกว่าไหนๆก็ซื้อมาแล้วเพราะว่า เก็บไว้ ในอากาศเย็นๆหรือที่เย็นๆอ่ะเก็บไว้นานๆมันจะไม่ดีมันจะ คุณภาพการตรวจมันจะด้อยลงไปใช่ไหมคะก็เลยรีบตรวจดีกว่า แล้วก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน มาค่ะมาลุ้นผลตรวจกันครบ20นาทีที่รอคอยแล้วนะคะเทนเทนเทนดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขึ้นที่ตัว C นะคะไม่มีเชื้อโควิด เย้ ดีใจมากเลย ค่ะนี่นะคะคือตอนแรกเลยที่น้องเขาหยดน้ำยาลงไปใช่ไหมคะมันจะเป็นสีม่วงเต็มตรงนี้เลยแล้วพอช่วงระหว่างตั้งแต่นาทีแรกถึง20นาทีเนี่ยมันก็จะผลมันก็จะวิ่งตามสีม่วงเป็นขีดขีดขีดมาเรื่อยๆอย่างของลัคกี้อันเนี้ย มันจะวิ่งมาที่หยุดอยู่ที่ตัว C เพราะว่าเป็น negative ก็คือไม่มีเชื้อโควิดนะคะโอเคก็ ถ้าเกิดว่าลัคกี้หรือคนในครอบครัวเนี่ยไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยงมาก็จะตรวจกันเรื่อยๆค่ะเพราะว่าที่สั่งซื้อมานี่ยังมีอยู่นะคะเพราะว่าการที่ไปรอคิวตรวจฟรีหรือไปตรวจเองที่โรงพยาบาลค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนะคะ วันนี้สบายใจแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย